สบายดีพี่น้องบัจจุบันทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone, good morning ค่ะทุกคนไลออนพาลุงป้าน้าอา มาดูปลานะครับผม พูดนะ เมื่อวานนี้พ่อเพิ่นพาไปซื้อตัวเป็ดน้อย
ไม่กบ
ไม่ใช่กบลูก มีกบแล้วลูก ครับ ครับ
มีกบตรงแล้ว
โอเคครับ
อันนี้
ใช่
กบตรงแล้ว
ใช่ มีกบด้วย มีเป็ดด้วย มีปลาด้วย มีเป็ดสองตัวเลย ครับลูก
อันนี้มันเหมือนกันเลย
Good morning, good morning ค่ะทุกคน ได้หยังกินข้าวเช้ากันเนาะ ครับผมลูก
นี่มีอันนี้ด้วย
โอ้ พืชน้ำไงลูก ชอบไหมคะ ชอบไหม ชอบ ชอบครับ โอเค เดี๋ยวแม่ตักออกนะลูกนะ ใช่ โอเค ครับ ครับ เดี๋ยวแม่ตักออก โอเคครับผม เดี๋ยวแม่ตัก เดี๋ยวแม่ตักออกให้เนาะ ว้าว โอ้ มีเท่าไหร่นะลูก มีเท่าไหร่นะคะ โอ้ 100 เลยเหรอ โอ้โห โอเคค่ะ ครับ เดี๋ยวแม่จะตัดออกให้นะ
โอ้ มองไม่เห็นปลา
โอเค เดี๋ยวแม่จะตัด แม่จะเอาไอ้พืชน้ำออกใช่ไหม เยอะเกินไปใช่ไหม โอเค เป็นไร โอเคครับ ครับ ครับ โอเค
ก็เป็นแบบนี้เหรอ
โอเค เดี๋ยวแม่จะเอาออกให้ โอเคครับผม โอเค ฝรั่งน้อยจ่มพี่น้อง เพิ่นอยากให้แม่เอาอันพืชน้ำออกหลาย หลายโพดเพิ่นว่า อันนี้ นี่ นี่ พืชน้ำนี่พี่น้องขา เดี๋ยวแม่จะเอาออกให้เพิ่น เพิ่นว่าหลายโพด เหลียวบ่เห็นปลา เพิ่นว่า ให้แม่เอาออก เพิ่นว่า เอาออก เดี๋ยวมื้อใดสิมาเอาออกให้เพิ่น พี่น้องเบิ่งปลา ปลาพี่น้องคะ ไหน ลูก ให้พาลุงป้าน้าอาดูปลาสิไลออนครับ เห็นไหม ตัวสีส้มอยู่ไหนลูก ไม่เห็นว่ายเข้าไปแล้ว ตัวสีส้มอ่ะ เด้เด้เด้
ตรงไหน
มีตัวหนึ่งเพิ่นสีส้มจ้ำๆ นะเพิ่นนี่ ปูน นั่น นั่น ไม่เห็นแล้ว เด้เด้เด้ พี่น้อง เด้เด้ ตัวสิ ตัวนั้นน่ะ นั่น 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 ตัวนั้นน่ะเพิ่นสีส้มจ้ำๆ เด้เด้ <laughs> แม่เห็นแล้วนี่ไง เด้เด้ พี่น้องคะ ตัวนี้ เพิ่นสีส้มจ้ำๆ กันหมดเลย ลอยน้ำ แต๊งแต๊งแต๊ง
อีกเปล่า
มีตัวเดียวนะลูก นอกนั้นเป็นสีแดง สีขาว สีดำ สีลาย
เป็นเรนโบว์
ว้าว เป็นเรนโบว์เลย โอเคครับ <laughs> ไลออนชวนแม่ออกมา อันแม่ ไลออนอยากดูปลาเพิ่นว่า ชวนแม่ออกมาตอนเช้าๆ ชวนแม่ออกมาให้อาหารปลาพี่น้องค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ ไลออน ให้ปลากินข้าวก่อนนะลูก ให้ปลากินข้าวก่อนนะ อ๋อ เพิ่นมักเบิ่ง เพิ่นมักมาเบิ่งปลาเพิ่นพี่น้องค่ะ ให้อาหารปลา อ่ะ บ๊ายบายลุงป้าน้าอาก่อน เอา <laughs> นะ โอ้ย ไลอ้อนกัน อันนี้ ให้ปลากินข้าวก่อนนะลูกนะ เอา ครับ ให้ปลากินข้าวก่อน ใช่ โอเคเนาะ ลุงป้าน้าอาค่ะ คลิปนี้ก็จะได้ลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ บ๊ายบายทุกคน